ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ฮอดวัดเขาสิงโตแล้วเนาะค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นถ้ำนาคาเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงถ้ำนาคามื้อนี้เนาะค่ะ สั่งยำไว้ ยำบักม่วง บอกแม่ว่าเอาเค็มๆ มื้อนี้ก็คนบ่ค่อยหลายเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่แห่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ ข้างบนก็จะมีเจิมลายมือเนาะค่ะพี่น้อง แม่บอกเอาเค็มๆ เด้อ
เค็มนี่แหละ ชิมไหม
บ่ บ่ซิม เค็มกะหนูก็กินได้เบิด
คิดว่าเค็มแล้วนะเนี่ย
เออ เค็มแล้วก็เค็ม
ไม่รู้แต่เขาจะเค็มมาก
บ่เป็นหยังดอก มา มา ซิมก็ได้ให้มันแล้วเนาะ
แม่น
เอามือย้อมก็แล้วจ้ะ
เต็มบ่ น้ำมันจะอยู่ลางๆ
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่ มื้อนี้คนบ่หลายเนาะ มาเบิ่ง เอาใส่ละบ่บักถั่ว ย่านบ่ใส่หายเนาะ
ใส่อีกหน่อยเด้อ
<laughs> คิดโลด คิดเอาโลดเงิน <laughs> มากินบักถั่ว
บ่
เออ
เอาเพิ่มไหม
ใส่มาโลด 10 บาท 20 บาทก็ใส่มา
มา เอาคั่วเอง
นะ อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ของก็มักแต่เคี้ยวบ่ได้
เนาะ
เคี้ยวบ่ได้
เอาเว้ย ขอบคุณนะ
ปกติ 40 60 50 10 ค่าบักถั่วเพิ่ม
โอ้ย ถืกเลขเด้อแม่ เดี๋ยวก่อนอีกคำหนึ่ง 122 เลยครบ
โอ้ ถ่ายอันนี้พร้อม อ๋อ แซ่บๆ
ฝากอุดหนุนแน่เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี
ฝากอุดหนุนแน่เด้อ มาเด้อ
มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือถ้วย มื้อนี้ผู้ร่วมชะตากรรมมานำ ลากมาตั้งแต่วัด ให้เบิ่งว่าอุทยานหลวงปู่สดล่ะ สู้ๆ เด้อพี่น้อง งวดหน้าก็ขอให้มันหมาน งวดนี้ก็ให้เบิ่งเอาเองเลข ผู้ใดบ่ถืกก็บ่ฮู้จักสิว่าแหละ เลขเขาไม้แดงน่ะ มันได้ 58 ก็เติม 3 ให้ก็สิเป็น 583 ตั๊ว ให้เบิ่งเอาปานนั้น ยังซื้อบ่เป็นก็เบิดคำสิเว้าแหละ ยำบักม่วง มา มา ชีวิตข่อยมันมาถึงขนาดนั่งกินข้าวถ่ายคลิปเลยเด้นี่ คู่มื้อนี่ ก็ต้องเร่งยอดวิว วันที่ 25 ได้บ่บุเงินเดือนยูทูบได้จักบาท เอา มาแม่ ท่านพี่ มาเด้อเบิดสุคน อื้อหือ แซ่บๆ นำกัน ก็ตามนั้นล่ะพี่น้อง โชคลาภมันอยู่ที่โตเฮาดอก มันบ่ได้อยู่นำไผดอก ทำบุญก็ได้บุญ ทำบาปก็ได้บาป คิดแค่นั้นล่ะ เดี๋ยวจะพาลงถ้ำนาคาเนาะค่ะ เดี๋ยวหมุนกล้องใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง ตัวเลขนำโชคนำลาภมื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้องให้เบิ่งเอาเองเด้อ มักแล่นก็ไปแล่นนี่ล่ะ นับเลขถืกเนาะ ประมาณนั้นล่ะ แบบมันคือหยังปลาข่อย หามุมมา หมุนมา อื้อหือ เมื่อยๆ จั่งสิกินตำบักม่วง ยำบักม่วงเนาะ เสียดายบ่มีปลาแดกตอนพี่น้อง
ใบกระท่อมบ่
บ่แม่นดอก นั่งถ่าข่อยผู้เดียวเลยนะคะ กินก่อน
บ่เคยกินนะเขา
แม่นบ่ อย่าบ่มีแฮงมุดถ้ำ อยากรวยก็ให้เฮ็ดงาน อยากถืกเลขก็ให้ทำบุญ พี่น้องเอ้ย สิครึมๆ อยู่ สิได้น้ำมนต์บ่อยาก เบิ่งบรรยากาศ ผู้ร่วมชะตากรรมข่อย มันร่วมชะตากรรม ร่วมชะตากรรมเอาเลขเนี่ย ข่อยให้บ่ถืกดอก ข่อยเซาให้แล้วล่ะ ทางออนไลน์อะ ต่อไปนี้ข่อยก็พาหมู่เจ้าเบิ่งความสวยงามตามสถานที่ต่างๆ ข่อยให้ไปก็บ่ถืกดอก ถ้าพ้อข่อย ถ้าเอฟซีผู้ใดพ้อข่อยอยู่วัดใดก็มาทักข่อยก็ได้ ข่อยเขียนให้ก็ได้ แต่ว่าก็ให้ออนไลน์เซาให้แล้วล่ะ ให้ไปก็บ่ถืกดอก ให้เบิ่งเองยังบ่ถืก เบิ่งเองบ่ถืกแล้วถืกด่าข่อยอะ อิหยังที่เฮ็ดให้ข่อยถืกด่า ข่อยเซาเฮ็ดแล้วเด้อบาด พาทำบุญอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญของพี่น้อง บ่ขึ้นกับบุญไผหรอก เดี๋ยวข่อยฟ้าวกินก่อนเด้อ ข่อยลงถ้ำแล้ว เพราะว่าฝนมาแล้ว เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะ บอกบุญเนาะค่ะ เดือนหน้าขึ้นองค์ท่านปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ อุทยานหลวงปู่สวด อย่าลืมเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีหยังกะฝากติดตามเพจ แล้วกะเฟซบุ๊กเนาะค่ะ ชื่อเดียวค่ะ กะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าค่ะ